คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงความรักแบบละเอียด โดยเนื้อหาจะต่อเนื่องจากคลิปพื้นดวงของราศีสิงห์ หากใครยังไม่ได้รับชมคลิปพื้นดวงนะครับ ลิงก์อยู่ด้านล่างนี้นะครับ โดยเนื้อหาคลิปนี้จะประกอบไปด้วยคนโสดสนิทเลิกลากันไปแล้ว ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน และคนมีคู่ครับ เรามาดูในเรื่องของความรักกันบ้างนะครับ คนที่โสดเป็นอย่างไรดูซิอดีตเป็นอย่างไรบ้าง สำหรับคนโสดนะครับไพ่ขึ้นเป็นพระวรุณนะครับ แล้วก็ขึ้นเป็น9ถ้วยไพ่ขึ้นเป็นเรื่องของพลังงานกอด มันเป็นความที่คุณอยากที่จะมีใครสักคนแล้วก็รู้สึกดีรู้สึกอบอุ่นในหัวจิตหัวใจนะครับ อยากให้ความรักมันดียิ่งขึ้น ถูกเติมเต็มสร้างความสุขให้บังเกิดขึ้นกับตัวเอง เหมือนเป็นพลังงานของการให้กำลังใจตัวเองนั่นแหละนะครับ ปัจจุบันนะครับไพ่ขึ้นเป็นพระพุธแล้วก็ขึ้นเป็น9ดาบไพ่ขึ้นเป็นความกลัวนะ มันยังกลัวยังกังวลอยู่บ้างในสิ่งที่เป็นความรักที่อยากจะมีใครสักคนเข้าหาอยากมีใครสักคนให้มาสร้างความสัมพันธ์ที่ดีสร้างความสุขดีที่บังเกิดขึ้นในปัจจุบัน อนาคตล่ะอนาคตไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของมัตสยวตารนะครับ แล้วก็ขึ้นเป็น3ดาบ มันเป็นความกังวลใจนั่นแหละที่เกิดขึ้นจากความที่มันกังวลในเรื่องของความรัก กังวลว่าอยากจะได้รับการถูกเติมเต็มในเรื่องของความรักที่ดีมันเป็นความกลัวของคุณมากกว่า แต่สภาวะในเรื่องของสิ่งที่มันเป็นความรักมันค่อนข้างขึ้นไพ่ดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไพ่พระพุทธไม่ว่าจะเป็นไพ่มัตสยวตารเนี่ยเป็นพลังงานของการที่มันมีคนเข้ามา แต่เป็นพลังงานที่มันต้องดูในเรื่องของใจของตัวคุณด้วยนะครับ เรามาดูซิว่าในเดือนนี้นะครับจะมีคนเข้ามาไหมในเรื่องของความรักคนโสดสนิทไพ่คิดว่ามีโอกาสที่จะมีคนเข้ามา เพียงว่าคุณต้องก้าวข้ามกำแพงบางอย่างของตัวคุณไปนะครับ ในการตัดสินใจในความรักต้องเกิดจากความมั่นใจนะ อย่างเช่นที่ไพ่พลังใจที่เราขึ้นเป็นพระสุริยะเนี่ย คือเป็นเรื่องของพระอาทิตย์ที่ต้องมีความมั่นใจ พอเรามั่นใจแล้วเนี่ยในเรื่องความรักมันก็เป็นไปต่อได้ ดังนั้นแล้วแสดงว่ามันมีคนเข้ามาหาตัวคุณอย่างชัดเจนเลยนะครับ เพียงว่าคุณต้องมั่นใจในสิ่งที่ตัวคุณเป็น แล้วก็คนที่เข้ามาเนี่ยเขารักในสิ่งที่คุณเป็นอยู่แล้ว ไม่ต้องไปสร้างอะไรเพิ่มไม่ต้องทำอะไรต่อ ไม่ต้องไปกลัวกังวลอะไรนะครับ ทุกอย่างมันเป็นไปได้ในสิ่งที่คุณเป็นหรือมีอยู่แล้วนั่นเองในเรื่องของความรักนะครับ แล้วเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของคนที่เข้ามาในห้องช่วงนี้อยู่ที่ 80% นะครับ โอกาสคนเข้ามาอยู่ที่ว่าคุณจะเข้าหาคุณจะเต็มที่กับความรักมากน้อยแค่ไหนด้วยเช่นกัน มาดูซิว่าลักษณะคนที่เข้ามานะครับ ลักษณะแรกเป็นอย่างไรนะครับไพ่ขึ้นว่าเขาคนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะยึดติดกับอะไรบางสิ่งบางอย่างในเรื่องของความรักชอบแบบนั้นชอบแบบนี้ ถ้าไม่ตรงตามสเปคเขาหรือเขาคิดว่าคนที่เขาเข้ามาหาเขาเนี่ยหรือคนที่เขาคบด้วยเนี่ยมันต้องมี 1 2 3 4 แบบนี้เลย ถ้าไม่ตรงปุ๊บเขาก็ค่อนข้างจะไม่สนใจนะครับ เขาเป็นคนค่อนข้างที่จะเลือกนะดังนั้นเนี่ยมีโอกาสสูงเลยนะที่ว่าคนคนนี้จะเป็นคนหน้าตาดีนะครับมีโอกาสสูงที่คนคนนี้เป็นคนที่ perfect ในหลายๆอย่างจึงมีความที่แบบเหมือนมองตัวเองว่าเลือกได้นะแล้วก็ค่อนข้างที่จะมีภาวะอารมณ์ในเรื่องของความคาดหวังนะในความรักค่อนข้างสูงนะค่อนข้างที่จะเลือกเยอะแล้วค่อนข้างที่จะ มีแบบจริงจังความรักจนเกินไปในบางมุมบางด้านเหมือนกันนะครับเอามาเจอคนนี้ที่ไหนดูซิ สถานที่เจอนะครับก็มีโอกาสที่จะเจอในสถานที่ใกล้ใกล้คุณเลยนะมีโอกาสที่จะเจอคนบ้านใกล้เรือนเคียงด้วยซ้ำไปนะใกล้ๆหมู่บ้านที่คุณอยู่เนี่ยก็มีโอกาสที่เขามองแอบมองคุณอยู่มาสักพักแล้วแหละก็มีโอกาสที่จะมองในหลายๆเดือนที่ผ่านมาจนเริ่มมีตัวตนในช่วงเดือนนี้นะครับก็อยู่ที่ว่าตัวคุณน่ะจะ โอเคคนนี้หรือเปล่าก็ต้องค่อยๆคุยค่อยเป็นค่อยไปก่อนก็ได้นะไม่ต้องไปคิดอะไรมากกับสิ่งที่ต้องเรียนรู้เรื่องของนิสัยเรียนรู้เรื่องของใจตัวคุณเองด้วยนะครับลักษณะที่2เป็นอย่างไร เขาคนนี้เป็นคนข้างที่จะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะแบบเปิดใจนะเป็นคนที่เปิดเผยในเรื่องต่างๆมีอะไรก็พูดออกไปเลยมีอะไรก็จะไม่ปิดบังนะครับไม่ซ่อนเร้นเพราะเขาเป็นคนที่ไม่ชอบคนแบบนี้นะครับไม่ชอบคนที่ปิดบังไม่ชอบคนที่ซ่อนเร้นชอบคนที่เปิดเผยดังนั้นเขาก็เป็นแบบนั้นเหมือนกันนะครับดังนั้นเนี่ยเมื่อเขาจะชอบใครสักคนเขาเข้าหาเลยนะครับเขาไม่คิดเยอะนะแล้วก็การที่เขาเข้าหาเนี่ยค่อนข้างจะเข้าหาแบบ ไม่มีอ้อมค้อมก็เข้ามาจีบเลยเข้ามาพูดเลยเข้ามาคุยเลยแล้วก็แสดงความรักเข้าหาเราเลยแบบเนี้ยอยู่ที่ว่าคุณจะชอบคนแบบนี้หรือเปล่าด้วยเช่นกันมาดูซิว่าจะได้ตั้งตัวทันจะเจอคนนี้ที่ไหนดูซิ ไพ่ขึ้นไปในเรื่องของมีโอกาสที่จะมากับเพื่อนด้วยนะมากับเพื่อนคุณด้วยแล้วก็เหมือนรู้จักเพื่อนของคุณอยู่แล้วนะครับเป็นมีโอกาสที่เราได้ไปพบปะเพื่อนเก่านะครับแล้วก็ชักชวนคนคนนี้เข้ามาทำความรู้จักกับคุณนะแล้วก็เขาเองก็ค่อนข้างที่จะมุ่งเหมือนกันนะมันเหมือนเขามีโอกาสได้รับข่าวสารจากเพื่อนของเราว่าจะพาเราไปด้วยนะครับแล้วก็มีโอกาสที่เขารู้จักเราทำให้มันเกิดทำให้เขาเนี่ยรู้สึกปิ๊งคุณชอบคุณแล้วก็เตรียมตัวมาเจอคุณในครั้งที่ไปเจอเพื่อนนั่นเองนะครับก็เตรียมตัวเตรียมใจเอาไว้ก่อนก็ได้ว่าช่วงนี้จะไปไหนจะไปกับเพื่อนมีต้องถามให้ดีว่ามีใครไปบ้างนะครับหรือจะได้รับการเซอร์ไพรส์ในเรื่องของคนที่จะเข้ามาได้ด้วยเช่นกันนะครับ มาดูซิว่าไพ่จะแนะนำอะไรบ้างในเรื่องของความรักดูซิอย่างแรกไพ่ขึ้นเป็นราชาถือไม้นะครับในเรื่องของการใช้ความคิดในเรื่องของการที่คุณเองต้องมีการจัดการเรื่องของความรู้สึกของตัวเองเนี่ยให้ดีเข้าไว้เยอะๆนะครับในเรื่องของการปรับพลังงานทางจิตใจในเรื่องของการที่จะมีใครสักคนเนี่ยมันอยู่ที่ว่าเฮ้ยใจตัวคุณเนี่ยจะมีความพร้อมมากน้อยแค่ไหนนะครับในเรื่องของการจัดการเรื่องของจิตใจเนี่ยมันเป็นการที่คุณเองต้อง บริหารนะบริหารจิตใจตัวคุณให้พร้อมนะครับเมื่อบริหารจิตใจตัวให้พร้อมเนี่ยการที่คุณจะมีใครสักคนมันพร้อมจริงๆนะครับไปขึ้นเป็นทหารนะขึ้นเป็นความเคารพหมายถึงว่าตัวคุณเองเนี่ยมันจะมีความเข้มแข็งหรือแข็งแกร่งทางจิตใจและเลือกสิ่งที่มันใช่สำหรับคุณจริงๆเพราะว่ามันเป็นพลังงานที่มันดึงดูดเข้าหาตัวคุณนะในช่วงนี้มันจะมีคนเข้ามาแต่ว่าหากใจไม่พร้อมเนี่ยมันก็ไปต่อได้ยากนะครับแล้วก็ถึงแม้ไปต่อมันก็ไปต่อกระท่อนกระแท่นนะครับเตรียมใจให้พร้อมดีกว่าเพื่อจะรอคอยใครสักคนเนี่ยเข้ามาหาตัวคุณเอง อย่างที่2ไปขึ้นในเรื่องของ3ถ้วยนะครับมันมีคนเข้ามาเห็นไหมมันมีคนที่ทำให้ ใจคุณเนี่ยตื่นเต้นใจคุณมีความสุขนะครับแต่สิ่งที่จะมีคนเข้ามาเนี่ยก็ไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะนะครับไปขึ้นทำความสะอาดหมายถึงว่าไม่ต้องไปทำอะไรมากเลยไม่ต้องไปเสริมเติมแต่งอะไรตัวเองเป็นตัวเองดีที่สุดแล้วนะครับและมันจะรื่นเริงมีความสุขกับสิ่งที่มันเป็นความรักที่มันเข้ามาได้ด้วยนะในเรื่องต่างๆเนี่ยมันอยู่ที่ว่าพอเจอความรักแล้วคุณจะตัดสินใจอย่างไรมากกว่านะครับอย่าไปเร่งรีบค่อยๆคิดค่อยๆทำนะครับค่อยๆที่จะตัดสินใจก็ได้นะครับเรื่องความรักมันเป็นสิ่งที่มันตัดสินด้วยความรู้สึกมันตัดสินด้วยเหตุและผลที่มันพบที่มันเจอประสบการณ์เป็นแบบไหนมากกว่า มาดูในเรื่องของไพ่จะเตือนอะไรบ้างนะครับไพ่เตือนไพ่ขึ้นเป็นพยาครุฑนะในเรื่องของพลังงานทางจิตใจในเรื่องของความเข้มแข็งความกล้าที่จะเผชิญหน้ากับสิ่งที่มันเป็นความกลัวความกังวลในเรื่องของความรักมันเป็นสิ่งที่มันเป็นดึงดูดความรักที่เข้ามามันเป็นเพราะตัวคุณเองนั่นทั้งนั้นเลยนะครับไม่จำเป็นต้องไปเสริมเติมแต่งอะไรในเรื่องของความรักเป็นในสิ่งที่เป็นและชีวิตในเรื่องของความรักมันจะดึงดูดในสิ่งที่ดีเนี่ยเข้ามามากยิ่งขึ้นไพ่ขึ้นเป็นสวรรค์สรรสร้างสิ่งต่างๆที่มันดึงดูดเป็นเรื่องของความรักและมันจะดึงดูดให้คุณไปที่ทางที่ดีได้ด้วยเช่นกันเพียงก็ต้องมั่นใจในตัวเองเนี่ยให้เยอะๆเข้าไว้ก่อนนะครับ อย่างต่อมาไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของฌาปนกิจไปถึงความทุกข์ความกังวลในเรื่องอดีตในเรื่องความรักความผิดพลาดความไม่สบายใจความรู้สึกแย่นะอะไรต่างๆที่โดนกระทำมาอย่าเอามาตัดสินในปัจจุบันเพราะมันทำให้คุณเนี่ยคิดเยอะจนเกินไปกับความสัมพันธ์ที่มันเกิดขึ้นนะดังนั้นเนี่ยความรักใหม่ก็คือสิ่งใหม่ที่เราต้องเรียนรู้ไม่ใช่ว่าเอาสิ่งเก่ามาตัดสินสิ่งใหม่นะครับแต่เอาสิ่งเก่าๆที่ผ่านมามาเป็นประสบการณ์เพื่อจะไม่ให้คุณเนี่ยตัดสินใจผิดพลาดในเรื่องของความรักได้นะครับเป็นสิ่งที่มันทำให้คุณเข้มแข็งทางจิตใจได้มากยิ่งขึ้นแต่อย่าเอาสิ่งเก่าๆหรือสิ่งผิดพลาดเก่าๆเนี่ยมาทำร้ายจิตใจตัวคุณในปัจจุบันจะดีที่สุดนะครับและในเรื่องของความรักมีโอกาสแล้วก็มีการเสริมดวงนะครับกับพระแม่ลักษมีนะครับเสริมดวงกับพญาครุฑเพื่อส่งเสริมให้มีจิตใจที่เข้มแข็งและประสบความสำเร็จในเรื่องความรักสมหวังในความรักที่ดีมากยิ่งขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ เรามาดูในความรักที่ความสัมพันธ์เลิกรากันไปแล้วนะครับดูซิว่าคนที่เลิกรากันไปแล้วเป็นอย่างไรในอดีตนะไพ่ขึ้นในเรื่องอัศวินนะครับแล้วก็ขึ้นเป็นราชาถือเหรียญนะครับราชาเหรียญเนี่ยไพ่ขึ้นเป็นพลังงานของความที่มันต้องใช้เหตุและผลในการจัดการเรื่องต่างๆเนี่ยให้มันสำเร็จรุ่ล่วงไปได้ดีนะมันเป็นโอกาสที่มันต้องมีการจัดการในเรื่องของหัวใจในเรื่องของสิ่งที่มันผ่านไปก็ปล่อยให้มันผ่านไปอย่าไปคิดเยอะนะครับปัจจุบันนะครับไพ่ขึ้นเป็นท้าววิรุฬหกนะแล้วก็ขึ้นเป็นเจ้าชายถือไม้นะครับเจ้าชายถือไม้เนี่ยเป็นพลังงานของการที่ต้องสร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวเองเยอะๆนะครับในเรื่องการจัดการต่างๆในเรื่องการจัดการเรื่องหัวใจความรู้สึกต่างๆที่มันต้องบอกสอนตัวเองนะในเรื่องสิ่งที่มันผ่านมาทุกอย่างมันเป็นเหตุเป็นผลในตัวของมันอยู่แล้วบางครั้งเมื่อเราประคับประคองใจได้เนี่ยทุกอย่างมันก็จะดีขึ้นได้ในเรื่องความรักนะครับอนาคตไพ่ขึ้นเป็นพระกัสยปะกับภรรยานะครับแล้วก็ขึ้นเป็น The Hangman นะเรื่องต่างๆที่เป็นความกังวลในเรื่องของจิตใจของตัวคุณเนี่ยมันค่อยๆจะผ่านไปนะแล้วก็อย่าเก็บในเรื่องอดีตเนี่ยมาเป็นตัวที่ทำให้คุณเนี่ยไม่สามารถที่จะออกจากความทุกข์ออกจากความกังวลได้ทุกอย่างเกิดขึ้นจากใจก็ต้องออกจากใจตัวคุณให้ได้ในเรื่องของความรักที่มันผ่านมานั่นเองนะครับ เรามาดูซิว่ารักที่ผ่านมาความรักเก่าจะมีโอกาสหวนกลับคืนมาไหมดูซิ ไพ่ขึ้นไปในเรื่องของการที่มันมีโอกาสที่จะกลับมาเหมือนกันนะแต่ว่าคุณจะพร้อมหรือเปล่าที่จะเปิดใจรับรักนะครับเพราะว่ามันขึ้นอยู่กับว่าตัวคุณเนี่ยจะปิดกั้นไปแล้วหรือเปล่านะครับอยู่ที่ว่าตัวคุณตัดสินใจอย่างไรในปัจจุบันซึ่งเรามาดูดีกว่านะครับว่าถ้าหากตัดสินใจที่จะกลับไปคบมันจะดีหรือไม่หรือถ้าไม่กลับไปคบเนี่ยจะดีหรือเปล่านะครับเรามาดูฝั่งของกลับไปคบก่อนนะครับไพ่ขึ้นเป็นความอบอุ่นทางหัวใจนะครับมันก็เป็นในสิ่งที่คุณเองต้องยอมรับความจริงก่อนว่าไอ้สิ่งที่มันเป็นตัวเขาอ่ะมันก็แก้ไขไม่ได้หรอกนะ เพียงแค่ว่าคุณต้องทลายกำแพงตัวเองมากกว่ายอมมากกว่าในสิ่งที่เขาเป็นในสิ่งที่ตัวเขาทำผิดพลาดมันก็คงเป็นอย่างนั้นเพราะว่าเราไม่สามารถไปเปลี่ยนใครได้หากยอมรับความจริงตรงนั้นได้มันก็ไปต่อได้แล้วก็มีความสุขได้ด้วยนะครับก็ไม่ได้แย่อะไรอันนี้ว่าถ้าไม่ ไม่ไปล่ะไม่คบล่ะไม่กลับไปล่ะเป็นอย่างไรไพ่ขึ้นว่ามันก็เป็นความกังวลที่มันต้องคิดเยอะเหมือนกันเพราะว่าส่วนดีของเขาเนี่ยก็มีเยอะนะในสิ่งที่เขาสะสมมาสิ่งที่เขาทำให้คุณเนี่ยหรือประสบการณ์ที่คบกันมาเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ดีเพียงแค่ว่าคุณเองก็อยากจะปล่อยผ่านนะแต่มันยังมีความกังวลใจอยู่บ้างนั้นกลับไม่กลับไปคบเนี่ยมันก็ค่อนข้างต้องใช้เวลาที่จะลืมเขาออกไปจากใจนะค่อนข้างยากเหมือนกันนะครับก็ต้องปรับใจให้ดีนะในเรื่องของสิ่งที่เป็นและยอมรับความเป็นจริงให้ได้ก่อนเป็นอันดับแรกถึงจะตัดสินใจเรื่องราวเหล่านี้ได้มากยิ่งขึ้นนะครับ เรามาดูซิว่าแนวโน้มนะครับคนที่จะเข้ามาใหม่มีหรือเปล่า ไพ่มีนะไพ่ขึ้นเป็นสื่อสารเลยนะมันก็มีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาแล้วชอบในความที่เป็นตัวคุณด้วยแต่คนเก่าเนี่ยก็มีโอกาสที่จะส่องเหมือนกันว่าเราจะมีคนใหม่หรือยังเพราะเขาก็ยังรอคอยคุณอยู่นะครับพลังงานเก่าพลังงานใหม่มาพร้อมกันเลยนะ มันเป็นสิ่งที่แล้วแต่คุณเลยนะครับว่าจะอย่างไรเพียงแค่ว่าตอนนี้ต้องปรับใจให้พร้อมก่อนไพ่ขึ้นเป็นนางฟ้านะครับหมายถึงการปรับใจให้ดีก่อนแล้วค่อยตัดสินใจว่าจะเอายังไงต่อถ้าจะลืมก็ลืมถ้าจะไปต่อก็ไปต่อนะไม่มีอะไรที่มันผิดพลาดหรอกเพียงแค่ว่าคุณต้องซื่อสัตย์กับความรู้สึกตัวเองดีที่สุดเลยนะครับ เรามาดูในเรื่องของไพ่จะแนะนำอะไรบ้างนะครับในเรื่องของความรักอย่างแรกไพ่ขึ้นเป็น2ดาบนะครับในเรื่องของการตัดสินใจนะไพ่ขึ้นครั้งหนึ่งยังไม่ถึงตายเนี่ยในเรื่องของการตัดสินใจหลายๆอย่างเนี่ยนะจะไปกลับไปความรักเก่าหรือจะไปต่อในอนาคตในเรื่องของความรักใหม่ๆนะมันอยู่ที่การตัดสินใจของตัวคุณแต่การตัดสินใจเหล่านี้มันอยู่ที่ว่าตัวคุณเนี่ยรู้สึกอย่างไรนะไพ่ขึ้นเป็นความหลงใหลคือความรู้สึกเป็นความรักหรือเปล่าหรือว่าเป็นความสงสารมันเป็นอะไรที่เป็นความรู้สึกของเราที่แท้จริงกันแน่นะครับก็ต้องถามใจตัวเองอย่าให้ความรักมันเป็นการที่มันต้องเสี่ยงนะเสี่ยงว่ากลับไปคบไปเถอะแต่ว่าคุณเองก็ยังไม่รู้ใจตัวเองนั้นต้องรู้จักใจตัวเองก่อนถึงจะตัดสินใจได้อย่างเต็มที่จะได้เป็นการที่มันตัดสินใจได้อย่างถูกต้องนะครับต้องศึกษาดูในเรื่องสิ่งมันผ่านมาถ้ามันไม่ไหวแล้วก็คือไม่ไหวก็ต้องซื่อสัตย์กับหัวใจตัวเองจะดีที่สุดและตัดสินใจของตัวคุณเนี่ยมันก็จะได้อย่างถูกต้องมากขึ้นนะครับอย่างที่2นะครับไพ่ขึ้น1ถ้วยนะครับทุกอย่างต้องค่อยๆเป็นค่อยไปไม่ต้องไปเร่งรีบทุกอย่างมันเป็นเวลาของตัวมันอยู่แล้วนะครับเมื่อใจพร้อมแล้วก็เมื่อถึงเวลาของมันเนี่ยมันจะเข้าใจเองและมันจะปรงและหาทางออกในสิ่งที่มันเป็นได้นะครับแล้วก็ไม่ต้องไปเร่งรีบในเรื่องของความรักและณตอนนี้พักใจตัวเองไปก่อนเลยไพ่ขึ้นงดโซเชียลนะคือการปิดกั้นทุกอย่างนะในสิ่งที่มันเป็นณตอนนี้เพื่อจะมารู้จักใจของตัวคุณเนี่ยให้ดีขึ้นและมันทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างนะมันเหมือนโลกทั้งใบมันหยุดเอาไว้ก่อนและเพื่อจะมาพักใจเพื่อทำความเข้าใจกับตัวเองก่อนว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันเกิดอะไรขึ้นบ้างและคุณจะเอายังไงต่อในเรื่องของความรักมันก็จะคิดออกมากขึ้นจากการสร้างความสบายใจให้บังเกิดขึ้นจากใจของตัวคุณนะครับ มาดูที่ว่าในเรื่องของไพ่จะเตือนอะไรบ้างนะครับสิ่งที่ไพ่เตือนไพ่ขึ้นเป็นปีเถาะนะครับในเรื่องของการที่มันต้องค่อยๆคิดค่อยๆทำในเรื่องของพลังงานทางจิตใจของตัวคุณที่มันต้องมีการตัดสินใจหลายๆอย่างที่มันต้องสร้างพลังใจแล้วก็เรื่องของบุญกุศลที่ทำนี่นะเพราะว่ามันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่มันรบกวนจิตใจตัวคุณค่อนข้างเยอะหรือปัญหาต่างๆที่มันเกิดขึ้นเข้าในจิตใจของตัวคุณนะครับไพ่ขึ้นระวังเรื่องของอารมณ์นะบางอย่างอารมณ์มันเข้ามาเนี่ยมันทำให้ใจร้อนนะครับตัดสินใจผิดพลาดจากความใจร้อนของตัวคุณนะมันมาจากภาวะอารมณ์ที่มันขึ้นขึ้นลงลงนะระวังให้ดีนะครับ ต่อมาไพ่ขึ้นเป็นแม่ยานางนะในเรื่องของการที่มันจะเดินหน้าต่อในเรื่องของความรักทุกอย่างมันเป็นการเดินทางของชีวิตนะครับการเดินทางของชีวิตเนี่ยมันเป็นสิ่งที่คุณต้องเลือกในสิ่งที่ใช่นะครับเลือกในสิ่งที่มันเป็นตัวคุณเลือกในสิ่งที่มันเป็นความสุขคุณจริงๆและทุกอย่างที่คุณคิดที่คุณตัดสินใจเนี่ยมันมาทางที่ถูกได้ด้วยเช่นกันอยู่ที่ว่าต้องใช้สติสัมปชัญญะในการตัดสินใจให้ถูกต้องมากยิ่งขึ้นนะครับไพ่จึงขึ้นเป็นเรื่องของการหาในสิ่งที่ใช่หาในสิ่งที่ชอบและทบทวนในสิ่งที่เป็นทำให้คุณตัดสินใจได้ถูกต้องมากยิ่งขึ้นโดยเช่นกันนะครับอยากให้เสริมดวงในเรื่องของความรักเกี่ยวกับพระแม่ลักษมีแล้วก็พระตรีมูรติเพื่อจะส่งเสริมให้ในเรื่องของการตัดสินใจในเรื่องของอุปสรรคต่างๆให้ขจัดพ้นไปและมีความรักที่ดีสามารถมาเกิดขึ้นได้จากปัจจุบันจนถึงอนาคตนะครับ เรามาดูในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะครับดูว่าเจ้าชะตาเป็นอย่างไรนะเจ้าชะตาไพ่ขึ้นเป็นนางอุสานะครับแล้วขึ้นเป็นราชาถือถ้วยนะครับในเรื่องต่างๆที่มันเกิดขึ้นในจิตใจตัวคุณเนี่ยในเรื่องที่มันเป็นตัวคุณแล้วมันก็อยากได้ความชัดเจนนั่นแหละครับนางอุสานี่หมายถึงโอกาสในเรื่องของการเปิดใจในเรื่องของการสร้างความรู้สึกที่ดีในเรื่องของความสัมพันธ์ต่างๆที่มันเฮ้ยทั้งรู้สึกอยากได้ความอบอุ่นทางจิตใจอยากได้ความรู้สึกที่ดีในเรื่องของการที่มันเริ่มอยากหาเหตุผลในความรักให้มันเป็นทิศทางที่ดีมากขึ้นเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่ว่าฐานใจของตัวคุณเป็นอย่างไรมากกว่านะครับดูซิว่าคนที่คุยด้วยเป็นอย่างไรนะครับไพ่ขึ้นเป็นนางมนสาแล้วขึ้นเป็น10ดาบนะครับ10ดาบเนี่ยมันเป็นพลังงานของความแบบสิ้นหวังอะมันเป็นเรื่องของการที่มันทิ่มแทงทางจิตใจอะมันเป็นเรื่องของการที่มันกลัวกังวลอะดังนั้นคนที่คุณคุยด้วยเนี่ยเขาค่อนข้างเจ็บมาเยอะนะครับในเรื่องของความรักมันจึงทำให้เขารู้สึกติดในเรื่องของความที่มันถูกทำร้ายอยู่ตลอดเวลาทำให้มันเกิดความกังวลค่อนข้างเยอะนั้นคุณอย่าไปเร่งรีบกับเขาดีที่สุดไม่งั้นเนี่ยเขาจะรู้สึกกังวลรู้สึกกลัวแล้วก็รู้สึกอยากจะหนีห่างนะครับถ้ายิ่งไปหาความทุกข์ใส่เขาอีกอะไรเงี้ยก็ต้องระวังให้ดีเหมือนกันนะดูซิว่าเขาคิดอย่างไรกับคุณดูซิสิ่งที่เขาคิดนะครับไปขึ้นเป็นเทวดาเขาก็รู้สึกดีกับเรานะในสิ่งที่เราทำให้ตลอดมาแล้วก็เขารู้สึกสบายใจด้วยนะครับเราอย่าไปทำอะไรที่มันมากยิ่งขึ้นกว่านี้ดีที่สุดเลยเพราะว่าเขาโอเคแล้วแล้วก็ให้ผมไม่คิดเลยนะดังนั้นว่าความรักนี่มันไปต่อได้ดังนั้นก็ต้องให้เวลาเขาสักนิดนึงนะครับสิ่งที่เราทำเราสร้างความอบอุ่นทางหัวใจสิ่งที่ทำให้เขาพักผ่อนหย่อนใจสร้างความสุขมันเป็นเหมือนความสัมพันธ์ที่มันค่อยๆถูกเติมเต็มไปเรื่อยๆได้ด้วยเช่นกันนะครับ เรามาดูซิว่าไพ่จะแนะนำอะไรบ้างในเรื่องของความสัมพันธ์นะครับไพ่ขึ้นเป็นอย่างแรกนะไพ่ขึ้นเป็นเจ้าหญิงถือถ้วยนะครับในเรื่องของพลังงานทางจิตใจของตัวคุณเนี่ย สิ่งที่สำคัญมันคือการที่คุณต้องสร้างพลังงานที่ดีในจิตใจตัวเองให้ดียิ่งขึ้นนะครับในเรื่องของการกระทำอะไรต่างๆมันเหมือนการที่มันต้องบางอย่างก็ต้องรอคอยนะครับบางอย่างก็ต้องทำให้ดีขึ้นในเรื่องของการที่มันต้องเดินหน้าต่อนะครับแต่เดินหน้าต่อเนี่ยมันเป็นการที่ต้องสร้างความเข้าใจในความเป็นแบบ ความเป็นตัวเขาอะทุกอย่างเขาเป็นอย่างไรเราต้องศึกษาให้ดีไม่งั้นเนี่ยสิ่งต่างๆที่ดึงดูดเข้าหากันมันก็จะลดน้อยถอยลงไปนะครับและทุกอย่างมันจะทำให้มันเกิดความสุขได้เมื่อเราเข้าใจตัวเขาว่าเขาเนี่ยเป็นอย่างไรนิสัยเป็นแบบไหนและเขาต้องการอะไรในห้องช่วงนี้เป็นการค่อยๆเติมเต็มและจะสร้างความสัมพันธ์ที่มันเกิดความชัดเจนไปได้อีกเรื่อยๆนะครับอย่างที่2นะครับไพ่ขึ้น2ถ้วยนะครับเรื่องของแรงดึงดูดที่มันสร้างเข้าหากันสิ่งที่มันดึงดูดได้เนี่ยไพ่ขึ้นเป็นเรื่องของการที่มันสร้างความสนุกสร้างความสนุกสนานนะครับสร้างเสียงหัวเราะนะสร้าง สิ่งที่มันบันเทิงจิตใจตัวเขาและเมื่อถ้าเห็นเขามีความเครียดเนี่ยคุณเองก็ต้องสร้างรอยยิ้มให้เขาสร้างพลังใจให้ตัวเขาเยอะๆนะครับมันทำให้เขารู้สึกเบาใจรู้สึกอุ่นใจเมื่ออยู่กับคุณได้มากยิ่งขึ้นนะครับสิ่งเหล่านี้มันจะเป็นดึงดูดให้มันเกิดความชัดเจนในตัวของมันเองโดยที่ไม่แทบไม่ต้องไปบอกว่าเฮ้ยมันเป็นยังไงมันต้องเป็นยังไงแบบไหนรู้สึกแบบไหนแต่มันจะเป็นไปเองและมันเหมือนทำให้เขาติดคุณมากยิ่งขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับ เรามาดูซิว่าไพ่จะเตือนอะไรบ้างนะครับในสิ่งที่ไพ่เตือนไพ่ขึ้นเป็นพระแม่คงคานะครับเรื่องทุกอย่างเนี่ยมันต้องค่อยๆเป็นค่อยไปนะทุกอย่างจะนำพามาในสิ่งที่ดียิ่งขึ้นนะครับไพ่ขึ้นพระแม่คงคาหมายถึงพลังงานแห่งน้ำอยู่แล้วนะครับแล้วก็ไพ่ขึ้นไปท่านน้ำเสียหายเนี่ยเป็นเรื่องของการใส่ใจดูแลในสิ่งที่มันเป็นไปในเรื่องของความรักให้มันถูกเติมเต็มให้ดียิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ให้เราพยายามอย่างเต็มที่พยายามอย่างสุดความสามารถเพื่อจะเปิดใจให้เขาเนี่ยดีขึ้นในเรื่องของความสบายใจนะครับไพ่ความเข้าใกล้เนี่ยหมายถึงว่าเขาจะมีความลับบางอย่างที่คุณยังไม่ต้องไปรู้นะครับและค่อยๆที่จะให้เขาเนี่ยพูดออกมาเองในเรื่องของการที่เขารู้สึกอย่างไรเขาเจออะไรมาในเรื่องของความรักนะครับต่อมาไพ่ขึ้นเป็นพระสุรสวดีนะครับในเรื่องของการสร้างพลังงานต้องใช้สติปัญญาในการแก้ไขทุกสิ่งทุกอย่างมันคือความสบายใจการปล่อยอิสรภาพให้เป็นความรักที่มันไม่จำเป็นต้องมาบีบคั้นนะครับมาบังคับมาขู่เข็นแต่เป็นความสัมพันธ์ที่มันสร้างจากความสบายใจเริ่มต้นนะจะได้มีความอึดอัดใจซึ่งกันและกันนะครับเป็นพลังงานที่ดีที่มันเหมือนเป็นบรรยากาศที่เราสร้างบรรยากาศในความรักให้มันอบอวลไปด้วยความสุขความรู้สึกที่ดีร่วมกันนะนั้นเนี่ยในเรื่องของความรักสิ่งที่ไม่ชัดเจนจะเริ่มชัดเจนจากสิ่งที่คุณทำในปัจจุบันทั้งนั้นเลยนะครับดังนั้นอาจจะไปมูในเรื่องของพระแม่ลักษมีนะครับไปมูในเรื่องของ พระตรีมูรติเพื่อส่งเสริมความรักให้มีความอุดมสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นและสำเร็จปังมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับ สุดท้ายนี้อยากจะฝากให้กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับใครที่กดแล้วก็ขอให้ความรัก สมหวังและปังทุกคนเลยนะครับ มาดูในเรื่องของคนมีคู่กันบ้างนะครับเจ้าชะตาเป็นอย่างไรนะครับเจ้าชะตาไพ่ขึ้นเป็นนารายณ์นะครับพระนารายณ์ที่กำลังบรรทมสินนะแล้วก็ขึ้นเป็นสามเหรียญนะครับในเรื่องของการต้องปฏิสัมพันธ์นะอย่านิ่งนอนใจในเรื่องของความรักบางอย่างก็ต้องมีการใส่ใจในเรื่องเล็กๆน้อยๆในเรื่องของความรักให้มากๆไม่งั้นเนี่ยการที่มันจะมีความสบายใจหรือจะไปกันต่อเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ ละเลยในบางเรื่องไปนะครับ คู่ของคุณเป็นอย่างไรนะครับไพ่ขึ้นเป็นห้วงเสน่หานะครับแล้วก็ขึ้นเป็น5เหรียญมาเป็นเรื่องเก่าๆที่เขายังติดค้างคาใจในตัวคุณอยู่นะดังนั้นตัวคุณเองเนี่ยการปฏิสัมพันธ์เป็นสิ่งสำคัญมากๆเลยเพื่อจะใส่ใจแล้วก็เขาต้องการการดูแลเอาใจใส่เหมือนเดิมๆเหมือนสิ่งที่เคยทำนะเป็นเหมือนการที่มัน มีความน้อยใจนะมันเป็นภาวะอารมณ์ของคู่ของคุณด้วยที่ต้องใส่ใจกันเป็นพิเศษในห้วงช่วงนี้ไม่งั้นเนี่ยมันมีโอกาสที่จะเกิดตกในเรื่องอารมณ์ความใจร้อนความกระทบกระทั่งกันในเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องต้องระวังเหมือนกันนะครับเรามาดูในเรื่องอดีตดูซิว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับไพ่ขึ้นเป็นพระจันทร์โอ้โหความงอนนะพระจันทร์คือความอ่อนไหวแล้วก็ไพ่ขึ้นเป็นสีดาบโอ้โหมันทิ่มแทงจิตใจเหลือเกินมันมีความทุกข์ใจมันมีความไม่สบายใจกับทั้งตัวเขาทั้งตัวเราเลยนะมันเป็นความน้อยใจรู้สึกกังวลในจิตใจหลายอย่างแต่ว่ามันยังไม่ถูกแสดงออกไปในอดีตมากกว่าแต่เป็นความน้อยใจที่มันเกิดขึ้นแล้วนะ และปัจจุบันล่ะปัจจุบันไพ่ขึ้นเป็นราชสีห์นะครับแล้วขึ้นเป็นสี่ถ้วย ในเรื่องของสิ่งที่มันเป็นไปนะในอารมณ์ของคุณนะครับบางอย่างมันต้องมีการตัดสินใจให้มันถูกต้องมากขึ้นนะครับในเรื่องของสิ่งที่มันเป็นความรู้สึกเนี่ยมันต้องตัดสินใจได้แล้วนะไม่งั้นเนี่ยมันทำให้ในเรื่องของการที่มันนิ่งนิ่งกันไปเฉยๆกันไปแล้วไม่ปฏิสัมพันธ์กันไปเนี่ยมันทำให้มันเกิดปัญหาได้ด้วยนะครับอนาคตล่ะอนาคตไพ่ขึ้นเป็น พระแม่ธรณีนะครับแล้วก็ขึ้นเป็นสี่เหรียญนะครับในเรื่องของสี่เหรียญเนี่ยไพ่ขึ้นเป็นพลังงานของการที่มันต้องเปลี่ยนแปลงนะเริ่มที่ต้องเปลี่ยนแปลงได้แล้วไม่งั้นเนี่ยอย่ารอในปัจจุบันให้มันเกิดทุกอย่างนะมันเกิดอารมณ์ก่อนมันเกิดปัญหาก่อนมันต้องหนักแน่นหรือต้องทำได้แล้วในเรื่องของการจัดการในปัจจุบันให้มันเรียบร้อยไม่งั้นปัญหาจะเกิดในอนาคตได้ด้วยเช่นกันในเรื่องของความสัมพันธ์ที่มันมีโอกาสกระทบกระทั่งกันทางอารมณ์นะครับ เรามาดูซิว่าเราควรระวังเรื่องอะไรบ้างในเรื่องของคู่ของเรานะครับไพ่ขึ้นในเรื่องของการรอคอยจริงๆเนี่ยตัวเขารอคอยให้เรามาง้อนะครับตัวเขาเนี่ยมารอคอยให้คุณเนี่ยเฮ้ยต้องจัดการต้องทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้นนะมันมีการที่รอคอยให้ทุกอย่างมันแบบ มาง้อเขามาทำให้เขารู้สึกดีเนี่ยมันเป็นการที่คุณเองต้องเข้าหาเขาแล้วก็ไม่ได้ไปคิดอะไรเยอะนะครับไม่ต้องไปใส่ใจอะไรมากมายว่าใครผิดใครถูกแต่ว่ามันเอาความสัมพันธ์ที่ดียิ่งขึ้นจะดีกว่าเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่มันเหมือนเขารออยู่แล้วแล้วก็เมื่อเข้าไปหามันก็จบแล้วเข้าไปหามันก็ทำให้ความสัมพันธ์มันดียิ่งขึ้นไปอีกหนึ่งทิศทางได้ด้วยเช่นกันนั้นปัญหาจะจบได้ก็อยู่ที่ตัวคุณด้วยเช่นกันนะครับ มาดูซิว่าไพ่จะแนะนำอะไรบ้างสำหรับคนมีคู่นะครับอย่างแรกเลยนะครับไพ่ขึ้นเป็น10ถ้วยนะครับ10ถ้วยเป็นพลังงานของการที่คุณเองจะต้องทำทุกอย่างนะให้มันอุดมสมบูรณ์นะครับให้ดียิ่งขึ้นชีวิตคู่ให้มันได้ดั่งใจมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะจะทำอย่างไรดูซิไพ่ขึ้นในเรื่องของการที่มันเป็นความกังวลใจเรื่องอดีตมากกว่าไพ่ขึ้นมนต์ดำหมายถึงเรื่องความที่มันทุกข์ร้อนไม่สบายใจความ งอนกันความไม่สบายใจเรื่องต่างๆที่มันติดค้างคาใจก็ต้องเคลียร์ให้เรียบร้อยมันจะทำให้มันสมบูรณ์มากขึ้นแล้วก็เรื่องอดีตเนี่ยไพ่ขึ้นเป็นเรื่องของถ่ายรูปเรื่องอดีตที่มันเคยกระทำกันมาแล้วก็ มันแค่ขอโทษนะครับแล้วก็หาอะไรทำหาความสุขร่วมกันพากันไปเที่ยวสร้างความสุขร่วมกันและความสุขมันถูกเติมเต็มนะไพ่ขึ้นเป็น10ถ้วยเรื่องมหัศจรรย์ก็จะบังเกิดขึ้นเลยนะมันเป็นเหมือนแค่ห้วงภาวะอารมณ์เล็กๆน้อยๆเพียงแค่แก้ไขเล็กๆน้อยๆมันก็จัดการไม่ได้อย่าปล่อยให้เรื่องเล็กน้อยกลายเป็นเรื่องใหญ่จะดีกว่านะครับ อย่างที่2ไพ่ขึ้นเป็น The Hermit นะครับในเรื่องของสิ่งที่มันเป็นไปในเรื่องของความรู้สึกเนี่ยมันมีหลายอย่างที่ต้องปรับสินใจให้ดีนะครับเพราะว่าอย่าปล่อยให้อารมณ์ของตัวเขาเนี่ยมันเหมือนอยู่อย่างเหงาๆอ่ะอยู่อย่างโดดเดี่ยวอะไรแบบนี้ต้องระวังให้ดีเหมือนกันนะดังนั้นเนี่ยมันเป็นการที่คุณต้องคบคิดให้ดีนะครับคิดให้รอบคอบในเรื่องของการใส่ใจเรื่องเล็กๆน้อยๆในเรื่องของความรู้สึกแล้วก็บางอย่างมันเกิดขึ้นเลยก็ต้องทำเลยนะครับก็ต้องง้อเลยต้องพูดเลยต้องคุยเลยต้องจัดการเลยไม่งั้นถ้าปล่อยให้มันเป็นความรู้สึกที่มัน ด้านชาไปมันปล่อยไปเลยเนี่ยให้มันแก้ไขในอนาคตเลยเนี่ยมันค่อนข้างจะกลับมาแก้ไขได้ยากดังนั้นความรู้สึกเมื่อเกิดแล้วนะครับก็ต้องมีการจัดการมีการพูดคุยมีการทำให้ความรู้สึกตรงนั้นนะมันดีขึ้นกว่าเดิมไม่งั้นในเรื่องปัญหาก็จะค้างคาและปัญหาก็จะเกิดขึ้นในอนาคตได้ด้วยเช่นกันนะครับ มาดูซิว่าในเรื่องของไพ่จะเตือนอะไรบ้างในเรื่องของความรักนะครับสิ่งที่ไพ่เตือนนะไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของกุมารทองหมายถึงเรื่องของพลังงานทางจิตใจมารวมไปถึงเรื่องของคู่ก็มีโอกาสที่จะ มีน้องมีลูกเหมือนกันนะเป็นพลังงานแล้วแต่คนถ้ามีคนที่จะตั้งใจนะที่จะมีบุตรมีลูกนะครับก็มีโอกาสค่อนข้างสูงเลยนะครับก็สามารถวางแผนได้เหมือนกันแล้วเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ เป็นพลังงานทางจิตใจตัวคุณด้วยบอกอีกหนึ่งทางว่าคู่ของคุณเนี่ยอาจจะทำตัวเป็นเด็กๆให้หนึ่งมุมได้ด้วยเช่นกันนะครับแล้วเนี่ยมันก็ต้องมีการใส่ใจดูแลเยอะๆนะครับบางอย่างไม่ต้องไปหาเหตุผลหรอกมันเป็นอารมณ์ล้วนๆเลยนะครับก็เมื่อเวลามันผ่านไปห้วงช่วงเดือนนี้มันก็จะดีขึ้นอย่าคิดเอามาให้มันปวดหัวดีกว่านะครับในเรื่องของความสัมพันธ์ต่างๆมันอาจจะ ขี้วีนขี้วีนบ้างแต่บางอย่างมันก็ต้องปรับที่ใจตัวคุณก่อนเพื่อจะให้พัฒนาความรักให้พัฒนาความรู้สึกเหล่านั้นค่อยๆดียิ่งขึ้นนะครับต่อมาไพ่ขึ้นเป็นปักษาวายุนะครับในเรื่องของการที่มันต้องใส่ใจแล้วก็ดูแลความรู้สึกกันไปเรื่อยๆนะครับและความรักมันจะยั่งยืนความรักมันจะสามารถพัฒนาต่อไปในทิศทางที่ดีได้ด้วยเช่นกันนะครับไพ่ขึ้นปรงนะคือมันต้องเข้าใจนั่นแหละเข้าใจถึงความเป็นตัวเขาแล้วก็ อย่าไปคิดเยอะคิดมากอะไรบางอย่างที่มันเป็นไปในความรู้สึกของตัวคุณเองจนเกินไปค่อยๆที่จะประคับประคองความรู้สึกนะครับในความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นเนี่ยความสัมพันธ์ต่างๆมันจะพัฒนาไปต่อได้ในเรื่องของความสัมพันธ์ต่างๆมันจะค่อยๆดียิ่งขึ้นได้ด้วยการสร้างพลังใจที่เกิดขึ้นจากตัวคุณแล้วก็สร้างพลังใจให้เกิดขึ้นในความรักในความรู้สึกที่มัน เกิดขึ้นซึ่งกันและกันมีการพูดมีการคุยให้ผลซึ่งกันและกันและความรักก็จะไปต่อได้ดียิ่งขึ้นได้ด้วยนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยในห้องช่วงนี้ก็มีโอกาสก็ไปมูกับพระแม่ลักษมีนะครับแล้วก็พระตรีมูรติเพื่อจะส่งเสริมให้ความรักสมหวังและดียิ่งขึ้นมากขึ้นกว่าเดิมจากปัญหาที่ร้ายๆจากปัญหาที่ไม่ดีการไม่เข้าใจกันก็จะเข้าใจกันมากยิ่งขึ้นด้วยเช่นกันนะครับสุดท้ายนี้ก็ฝากให้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับใครที่กดแล้วก็ขอให้ความรักสมหวังกันทุกคนนะครับ